สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ 206 ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วเนี่ย
ครับ
ทองคำก็ all time high อีกแล้วคุณไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ขึ้นจนแบบ ไม่กล้าซื้อตามมานะคุณตั้ง
<laughs> เวลาของมันขึ้นมันคอยจะทิ้งเราไปอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ครับผมก็เลยหันมาเป็นชาวสวนครับ
<laughs> เอาเต้ มา เดี๋ยวรายการเรา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองมาดู
ขอพาดูพอร์ตสาธิตก่อนนะครับ ก็คือ KT ที่ซื้อหุ้นเพิ่ม 2 ตัวเมื่อวันศุกร์นะครับ
ครับผม
KT วันศุกร์ทำอะไรไปมา ตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือตามนี้เลยนะครับ
อ่ะ
STA ยังถืออยู่ BBL PTG CBG BLA ECO เราซื้อ
ครับผม
SCC กับ TLI เข้ามานะครับ
ดู
2 ตัว
อืม
ครับ เราก็มาเพิ่ม
ใช่อืม
2 ตัว ตอนนี้ 8 จาก 10 แล้วนะครับ
อืม รู้สึกว่ารอบนี้นี่ เคทีก็โอเคอยู่นะตั้งนะ
หุ้นมันขึ้น
อืม
พอเราตอนนี้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ซื้อเข้ามา 2 ตัวนะครับ TLI กับ SCC ทุกครั้งก็ซื้อพอๆกันนะครับจำนวนประมาณ
ครับ
200,000 บาทนะครับ
ครับอืม
Transaction เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับ ก็มี สัปดาห์ที่แล้วจะมี ECO กับมี BLA แล้วก็สัปดาห์นี้มีอย่างที่บอกนะครับ SCC กับ TLI เพิ่มเข้ามา ก็ตามนี้เลยครับ ระบบไม่ซับซ้อน
ครับผม อืม
นานๆซื้อที
ครับผม อืม
อ้าวมา
แต่รอบนี้มาเนื้อๆหน่อยอืมครับผม
หุ้น มันขึ้นอ่ะ มันก็พาทั้งทุกคนคงจะขาลองก็ได้ตังค์กันไปครับ นี่เดี๋ยวผมว่าใกล้ย่อแล้วว่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออแต่ผมก็ว่านะเคทีเขาก็พาเข้าได้ไวเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ
อ้าวมา
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้คุณไหม
แอ
นี่เป็นภาพ SET weekly นะครับ
มีแนวต้าน
อันนี้คู่ขนานนี้เราลากไว้นานแล้วนะ
มันสวยดีจังเลยนะ
สวยดีจังเลย
เหมือนอยากจะย่อเลย
ครับ KT เราก็ซื้อไป8ตัวแล้ว
<laughs>
ก็ดีๆก็คือย่ออยู่แถวนี้เนาะ
เออ
ไซด์เวย์สักหน่อยแล้วเดี๋ยว
อ่าใช่ดีกันจะ
นะก็เชียร์ให้ขึ้นนะจริงๆก็ไม่อยากให้มันลงหรอก
ใช่
อยากให้มันขึ้นจะตายอยู่แล้ว
อืม
สู้หุ้นอเมริกาไม่ได้นะคุณหมายนี่นะ สัปดาห์นี้ดาวโจนส์ทำ all time high นะครับ
นะเขาเฟดลดดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ
ครับตัว Daily ตอนนี้มันไม่ได้ high แต่ว่า ก็ถือว่า all time high นะ สัปดาห์มองสัปดาห์เป็น
ครับผม
all time high แต่ว่าอย่างนี้นิดนึง
นี่
ดาวโจนส์นะ คือ topping tail ตัวนี้มัน bearish นะครับ ปัญหาของมันนิดเดียวก็คือว่าวันศุกร์ปิดเนี่ย ปิดไม่ทะลุ high นะครับ วันพฤหัสน่ะ ปิดนะเกิน high แต่ว่ามันไม่ใช่บาร์เขียวอะนะ ส่วนวันศุกร์เนี่ยปิดไม่ทะลุ high
อืมนะ มีโอกาสที่จะลงใช่ไหมคุณตั้งว่า
ผมเชียร์ให้มันลงมาตั้งนานแล้วคุณไหม
โอ้ผมเชียร์จนหมดตัวแล้วครับ
<laughs> โดยที่ถ้ามองไปอ่ะ ตัวหุ้นตลาดโลกนะ UK 100จะอ่อนสุดนะ นี่ภาพ daily นะครับ
เนี่ย
UK 100เนี่ยอ่อนสุด
ครับ
เพราะถ้าเทียบกันน่ะ ฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันเนี่ยเราดูจากสีของ KT ที่เป็น Daily ก็ได้นะ
ครับ
เนี่ย UK 100เนี่ยอ่อนสุดแล้วแดงแล้วเนี่ย
อ่า
ครับ
มาก่อนเลย
ส่วนถ้ามองผ่าน KT เนี่ยตัวหุ้นอเมริกาเขายังเขียวอยู่ครับ
อืม ใช่ครับ
นะ UK 100นะ UK 100อ้าวมา crypto โอ้ crypto เริ่มทยอยเขียวขึ้นมานี่ มาแล้ว
crypto เริ่มมาดูสิ
นี่ภาพรวมตลาดนะครับ
ขาดไม่ได้เลยคุณตั้งทองคำของเขาอ่ะ สุดยอดเลยครับ
ตัวไหนครับ
ทองคำครับ
เอามาดูทองคำกัน ทองคำ นี่ไง เอ๊ะเราเคยวาด
<laughs>
<laughs> เราเคยวาดกันไว้ ในชาร์ตไหนว่าเดี๋ยวนะ นิดนึง อ๋อไม่มีอะไร ก็ all time high ไปตามระเบียบนะครับปิดวันศุกร์ด้วย high วันศุกร์เลยครับผม
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
ยอดเลยนะคุณใหม่นะ
อ่า นี่ไปตั้งใหม่ฐานใหม่ด้วยนะคุณตั้งนะ
ครับกรณีนี้นะครับต่างจากดาวโจนส์เมื่อกี้นะ คือ topping tail ตัวนี้ bearish เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ปิด
อืม ใช่
high เลยบาร์เขียวเลยทะลุ high ไปเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ต้องแปลความว่า bullish มากนะครับ
เออเออใช่ครับ เศร้าครับ
ไป
อ่ะ
Silver สวยสวยสวย
โอ้
แหมถ้าขึ้นอีกนิดนึงนะไปปิดเกิน high ของบาร์นี้นะเยี่ยมเลย แต่นี่ก็สวยแล้วนี่ก็ถือว่า bullish มากเลย
ฮ่องกง
เอ้ยเขามานี่ มา
นี่ผมมาจริงครับ
หุ้นทั่วโลกเลยนะครับขึ้นกันทั่วโลกเลย มีแต่ว่าใครจะลงก่อนท่านเองแต่จะว่าขึ้นทั่วโลก
อืม
สวยงาม
อืมฮ่องกงก็สวยมาก
ครับครับสวยครับสวยสวย
ทำได้สวยมากอืม
น้ำมัน
น้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ
มันต้อง short คุณไหม
<laughs>
นี่มา
ผมช็อตนะแหม
มันต้อง short มันต้อง short
<laughs>
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ Dollar Index
ดอลลาร์อินเด็ก
ระหว่างสัปดาห์ก็มีแย่ลงมานะเนี่ย
นะ
แย่ลงมาทำ low นะแต่ก็ยังปิดขึ้นไปอยู่ครับ
มันก็ยากดูยากกันนะแต่ผมว่า
ก็
น่าลงนะ
ลงอ่ะน่าลงน่าลง
ครับ
ก็ดูจากกราฟของหุ้นไอตัวเงินสกุลอื่นแล้ว bullish นะ bullish อะ ดอลลาร์น่าต้องลงมาพอสมควรครับ
<laughs> ใช่ครับ แต่มันไม่ไปฝั่งตรงข้ามกับทองได้นะ
เออใช่ใช่ มันก็ตรงข้ามกับทุกโลหะด้วยถูกต้องเลย คุณใหม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
อืม ก็สบายครับผม
สบายแล้วนะ
ปล่อยตาม ผมเป็นชาวสวนก็ต้องปล่อยตามสวนไปครับ
เออ นะก็ดอลลาร์อ่อนดอลลาร์อ่อนนะครับบาทเราก็แข็งเป็นธรรมดา บาทไทย
ใช่ครับ
บาทไทย โอ้โห รอด 33แล้ว
โอ้ นี่ครับรัฐบาลไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
บัตรแข็งก็ไม่ได้ว่ามีแต่ข้อดีนะ
เพียงแค่
ใช่ไหม
ใช่ครับเพียงแค่ทางสหรัฐลดดอกเบี้ย ก็มาหาเราแล้วครับ
บาทเราก็แข็งขึ้นนะครับก็
ใช่ครับผม
iPhone จะถูกลงไหมคุณไหม
รู้สึกว่ามันแพงขึ้นครับคุณตั้ง
แต่เราจะขายข้าวได้ถูกลงใช่ไหมได้เงินน้อยลงไงใช่ไหมเออแต่ iPhone แพงขึ้นนะ
อ่าใช่ครับผม
<laughs> ทำไมมันกลับกันวะ
มันกลับกันอย่างนั้นนะครับคนเรา
เออ มา
อืม
ไป
นะ
โชว์ QR ดีกว่าเพื่อนๆที่สนใจ
ครับ
ข่าวสารจาก KT นะครับเย็นวันศุกร์เชิญที่นี่เลยนะครับ โอเค
อืม
งั้นสัปดาห์หน้าเราเชียร์ทองคำกันต่อ
ครับสัปดาห์หน้าจะมาให้ผลครับว่าทองคำผมจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคโอเคอยากรู้เหมือนกันโอเคงั้นขอบคุณครับสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ